สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาพบมาพ้อกับรถอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้รถสิพาพี่น้องย่างแข่งหิมะนะคะ ไปที่ร้านกันค่ะทุกคน มื้อนี้หิมะตกพี่น้องจ้า ตื่นเช้าขึ้นมา หลังคาบ้านขาวเบิดนะคะ พี่น้อง เบิ่งเอาสภาพนะคะ อากาศติดลบนะคะ มื้อนี้ติดลบ 5 นะคะ ที่เยอรมันติดลบ 5 บรรยากาศไม่ค่อยดี คลิปที่แล้วนะคะ รถพาพี่น้องปลูกผัก ผักรถกะจักสิเป็นแนวใดบุนะคะ เบิ่งเด้อ รถจะกลับกล้องให้เบิ่ง สีขาวนะคะ บรรยากาศหิมะตกแบบนี้พี่น้องคะ คิดฮอดบ้านที่เมืองไทยนะคะ เมืองไทยเราเป็นประเทศที่น่าที่อยู่ที่สุดแล้วพี่น้องคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าหยัง ถามจากตัวรถเองนะคะ ถ้าเลือกได้รถก็เลือกที่จะอยู่เมืองไทยเนาะ เพราะว่าเมืองไทยเฮาบรรยากาศค่อนข้างคงที่นะคะ Hallo Morgen. แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบางมื้อนะคะ ปู๊นเขาหน่วยพุ้นนะคะ มีแต่หิมะค่ะพี่น้อง อยู่ประเทศเพิ่นนี่ บางมื้อก็หิมะตกนะคะ บางมื้อก็ฝนตกพี่น้อง เพราะฉะนั้นอยู่บ้านเฮานะคะ ถึงแม้ว่าอากาศสิร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็บ่ถึงขั้นแบบว่าหักเหแฮงคืออยู่นี่นะคะพี่น้อง แฮงโลกเฮาเกิดสงครามคือคุมื้อนี้นะคะ อยู่บ้านเฮาดีกว่าค่ะพี่น้องจ้า <laughs> มันดีต่อใจนะคะพี่น้อง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เลือกบ่ได้นะคะพี่น้อง หนึ่งก็บ่ทันถึงเวลาของมันนะคะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องอยู่กับชีวิตความเป็นจริงในแต่ละมื้อให้ได้นะคะพี่น้อง บ่ได้ก็ต้องปรับปรุงให้ได้นะคะ หิมะค่ะพี่น้อง หิมะนะคะ หิมะ หิมะ หิมะขาวโพลนเลยค่ะ หิมะน่าจะตกอยู่อีกประมาณนี่แหละค่ะ ช่วงอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้านี่ติดลบหนักขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหิมะน่าจะตกทุกมื้อหรือว่าตกแบบใดนะคะพี่น้อง หิมะ สุดยอดแห่งความเย็นพี่น้องเราใส่เสื้อสามโตสี่โตนะพี่น้อง หิมะหิมะกำลังตกจ้ะพี่น้อง อันหิมะ หิมะ หิมะ คุมมือหิมะ โอ้ ย่างก็ยากเด้อพี่น้องย่านมื่นนะคะ เพราะมันก็สิเป็น ลื่นๆในจังหน่อยนะคะ ขาวโพลนขาวโพลน เดี๋ยว ก็จะย่างไปอีกสักพักหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า เดิน เดินแข่งหิมะ ย่างแข่งหิมะไปค่ะพี่น้อง หนาวค่ะหนาว ไปทางนี้ดีกว่า หนาวสุดๆหนาวสุดๆ เดี๋ยว FC สิว่าโอ้ยรถจะถ่ายอีหยังดอกเว้ยสิว่านะคะ ถ่ายความเย็นให้พี่น้องเห็นนะคะ ว่ามันเย็นสุดใจขนาดไหนนะคะ เจอบรรยากาศแบบนี้แห้งคิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง อยู่กับบรรยากาศแบบนี้แห้งเฮ็ดให้คิดฮอดบ้าน ขนาดห่อปานนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะพี่น้องหนาวเข้าไปในกระดูกเลยจ้ะ เย็นหลายค่ะ เรานั่งแช่อยู่ในช่องฟรีซพี่น้อง กำลังโป่งใบนะคะหิมะลงมาใส่ ถ้าหิมะอยู่โดนนี่ก็ ปีนี้ผักก็สิบ่งามนะ โอ้หิมะตกใส่ตาพี่น้อง เดินชมไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สวยไปอีกแบบเนาะขาวกับเขียวตัดกันนะ <laughs> ขาวกับเขียวตัดกันพี่น้อง กล้องรถก็สิพาพี่น้องสั่นๆหน่อยเด้อ ก็จะสั่นๆไปด้วยกันนะคะ ขาวโพลน ถ้าแม่นว่า หิมะตกเรื่อยๆไปแบบนี้พี่น้องเอ้ยตรงนี้นี่ก็สิย่างบ่ได้แล้วก็มันมื่น ปีใดหิมะตกคักๆพี่น้อง โอ้ย แทบบ่อยากออกจากบ้านนะคะเพราะว่าถนนก็ลื่นแล้วก็ คือ มัน บ่อยากออกอ่ะพี่น้องจ๋ามันหนาว ก็หวังว่าหิมะสิอยู่บ่โดนนะคะ คักบ่พี่น้องขาวจันทร์พานใน เบิ่งกกบักแอปเปิลโลด เบิ่งกกบักแอปเปิล แอปเปิลกำลังสิออกดอกนะคะ มาเจอหิมะ รอเบิ่งว่าปีนี้สิได้กินบ่นะคะ ปีกายแอปเปิลบ่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนที่ออกดอก หิมะตกลงมาใส่ดอก เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่ติดหน่วยนะพี่น้อง มึงติละรถให้เบิ่งไกลๆเด้อ ออกดอก หิมะมาใส่พอดี นั่น น้องเห็นบ่ ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นนี้แซ่บพร้อมพี่น้อง หน่วยน้อยๆนะคะ แต่ว่าลาวหักแซ่บ น้องขนาด ต้นแอปเปิล เป็นอะไรที่ขาวหมดเลยทุกคน ขนาดตกบ่ทันโดนเด้พี่น้อง เพิ่งตกนะคะ ตกบ่ทันโดน ขาวขาวหมดเลย <laughs> ชีวิตสาวไทยในต่างแดนนะคะ วิถีต่างแดนพี่น้องจ้า เขาเมืองตาหลิ่วกาหลิ่วตาตามเนาะ อยู่ไสเฮาก็ให้กลมกลืนกับอยู่หั่นนะคะพี่น้อง ถ่อมเนื้อถ่อมตัวทำมาหากินนะคะ ตามประสาไก่แก่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็สิย่างต่อไปร้านเด้อจ้ะพี่น้องจ้า พบเจอกับรถได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้าพี่น้องจ้า หนาวนะคะ เบิ่งมือรถแดงเบิดเลยจ้ะ เพราะมันหนาวแฮงนะคะพี่น้องจ้า พบเจอกับรถได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่ฮู้ว่าสิได้พาไปเล่นหิมะบ่นะคะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตกอยู่จักมื้อนะคะ ถ้าตกโดนเดี๋ยวรถสิพาไปเล่นหิมะนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปซะก่อน สวัสดีจ้า อุ้ย หนาวพี่น้องจ้า